เลี้ยวได้
โอ้ย ไม่ต้องลงไปแล้วบอกฟิล์มขึ้นมา ลงไปอีก
มาลูกมา
ไม่มีหรอกเขาเก็บไปหมดแล้วอย่าไปลูก อยู่ที่ฟิล์มนี่อย่าไปไหนไกลไม่เอาไม่เอา
ลมโชยเย็นดี
ไปเราไปหาข้าวกินกันไป
ปูกันไป
ไปเถอะไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยว เรียกแล้วไม่มา เห็นไหมโผล่มา <laughs> ข้าวกิน ไปแล้ว
จะไปไหน
ไปไหนก็ได้ที่อยากไป
ยืนไปจับปู
อันนี้ปลาก็มีหอนปลาอย่าง
ไปออกทางนี้ไป เย็น ใส่หมวกใส่หมวกไว้ไม่ต้องเอาไว้ออก
ไปไปไปทางนี้ทาง
จับน้องจับน้องมันสูง
จับน้องก่อนนี่น้องสูงนะน้องตกล่องอีกนะ
ดูฟิล์มมันพรางตัว
เมษาพฤษภา ถึงสามสิบพฤษภา
เอาตกหลุดอีกแล้วลูก อ้าว
เอามาไม่ใส่ให้
เอาเอาผมเข้าในเอาผมเอาผมก้อนนั้นเข้าในเนี่ยจะได้อยู่
โอเค
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขยับมาให้จะได้ไม่ไม่ไม่ตกหล่นไปยืนแป๊บนึง
วาย
อ่ะโอเคแล้ว
<laughs> หน้าเต็มจอเลยเว้ย
วันนี้จะใส่ให้
มาทางนี้ทางนี้ไปไปดูปูกันนู่นเขาขายปูอยู่
เอาเส้นดูพี่จะใส่หมวก
ฮะ ดอกไม้ร่วง
เอาเส้นดู ใส่ไหม
ไม่ใส่หรอก
ไปลูกไปเลยไปเลยแล้วไม่ทันครับ
ทำให้ทีมเป็นร้องทำพระก็
หลุมนะหลุมนะหลุมหลุมอุ้ยเกือบอีกแล้ว
เต็มออกกำลังกายไปที
ไม่ไปไปทำไม
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปไหนอะ
อยากเดิน
เขาไม่ให้เดินเข้าสนามเขา
ดูนี่เขาบอกอยู่ว่าห้ามเดินเข้าสวน
ตาบนเนี่ยไม่เอา
ไปเร็วลง
พี่มาละอัน
ตุ๊บตุ๊บ
ไปไปไป
หืม หินไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะไป ไป
ยิงปืนใส่อาเซียนละ
มันมีด้วยเหรอ เพราะว่า
ดูจาจะจุดประทัดอีกแล้ว ตุ้ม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 
โอ้หนู หนูหัวระเบิด ควันมาไปทางนั้น
เดี๋ยวน้องตกใจ เออ
ตาจะจุดประทัดแล้ว ตุ้ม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 แล้ว มันจะไปก็ไป
หมดแล้วไป
เย้
เบ๋
ไปทางนี้ทางนี้มาตุ๊บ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 นี่แหละ
ไปเร็วไป
มันดังเนาะ
มันก็ออกไปทางอื่นจ้ะล่ะ
ทางอื่นก็หนังดังไม่ต้อง เป็นไป
จะไอ้เรื่องบดังอ่านทางนั้น
ตรงไปก็ได้นะทีม ขึ้นอีกเหรอ
จุดประทัดค่ะ มาทางนี้มาทางนี้แมวทางนี้มาเร็ว
เร็วเร็วเร็วไป
ลุงมันจะจุดประทัดอีกแล้วนะ
นี่หรอกบดูหรอก
มานะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เมียวไปเข้าห้องน้ำไปหาข้าวกินนั่น
มันนอนอยู่
นอนนนแมวนอนนน นอนโน่นแมวนอนโน่นล้มล้มล้ม โน่นนอนอยู่โน่นแมวนอนอยู่โน่น นั่นไงนอนอยู่โน่นไง ลงก่อนเหยียบก่อนปึ๊กปึ๊ก นั่นนอนอยู่นั่นน่ะเห็นไหม เออ นี่ แมวนอนอยู่นี่
อย่าจับนะลูกอย่าจับนะเผื่อมันกัด
อ่าเห็นไหม
คุ้นเคยกัน
ป่า ไปดูแม่ซื้อกับข้าวพ่ออุ้มพ่ออุ้ม พ่ออุ้มเลย อืม
เบียงกับพุงมา
อืม โอ้สดสดเลย โอ้ตกตกย่านแมว
ใน